สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็อย่างที่บอกอย่างที่เกริ่นไปในคลิปเมื่อวานวันนี้เราจะทำการรีวิวเป็นทางด้านของมิตสึรินี่ skin คุณตำรวจนะตอนนี้ก็ อยู่ที่1ดาวลุงนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาสลับของอะไรดูว่าพลังจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะแล้วก็จะมีวันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นิดหน่อยละกันก็เอาจริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อวานละเดี๋ยวมาสรุปนิดนึงละกันโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมหรือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เริ่มจากกิจกรรมก่อนละกันที่มันมาวันน่าจะวันสองวันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ผม ช่วงนี้เอาจริงช่วงนี้เราไม่ค่อยมาได้รีวิวกิจกรรมเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนมากมันก็มีวนอันเดิมๆมันยังไม่มีอะไรที่แบบใหม่ๆมาก็อันเนี้ยเป็นกิจกรรมวิสดอก็ ตัวละครหลักๆเนี่ยถ้าใครอยากสุ่มนะก็จะมีทางด้านของโอบาไนสุ่มได้แล้วก็ ดาคิผมขาวผมน่าจะมีแค่2ตัวนะที่ผมแนะนำให้สุ่มนะประมาณนั้นแล้วก็ วันนี้มีกิจกรรม skin ใหม่มาก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมอันนี้ หมายว่าอะไรวะ Releasing Day ใช่ไหมของอูซุยร่างแท้งอ่ะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นทางด้านของอากาสะนั่นเองนะก็ใครอยากจัดอันไหนก็สามารถจัดได้นะ Elasticshop โอเคแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆธรรมดาแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมแมวนะเป็นกิจกรรม เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมปั๊มเพชรค่อนข้างดีมากๆนะแนะนำเลยถ้าใครที่แบบอยากเติมอันนี้นะไอ้พวกแพ็ค ประมาณอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเดือนหนึ่งน่าจะมาสัก 1-2 ครั้งได้นะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะแล้วก็แนะนำเลยก็ถ้าเป็นทางด้านของพวกแพ็คอันเนี้ยแพ็คอันเนี้ยต่างๆอันเนี้ยก็สามารถเก็บไว้จนแบบวันสุดท้ายเราค่อยมาเติมได้เผื่อแบบมีกิจกรรมเติมมาแล้วก็ พวกรายวันอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่แล้วก็อย่างพวกเนี้ยรายเดือนเนี่ยอย่างของผมเนี่ยอีก1วันหมดก็เราก็เติมกิจกรรมได้กิจแมวด้วยก็ เติมได้ก่อนกิจกรรมหมดพอดีแหละอ่ะประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมอันนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมจะหมดวันละอันนี้ก็จะหมดละ เราก็สามารถเติม combo กับอันนู้นได้มันก็จะได้เป็นของรางวัลด้วยแล้วก็ พวก Battle Pass อย่างเนี้ยก็ เกือบเต็มละก็อันนี้น่าจะเติมทันอยู่แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เติมผมรอเติมทีเดียวจะได้โอนยอดทีเดียวแต่อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะทันหรือเปล่านะก็นั่นแหละรอดูไปก่อนแล้วกันโอเคก็มา วันนี้ก็ทางด้านของมิสริคุณตำรวจของเรานะซึ่ง ของต่างๆก็น่าจะเอาเป็นของอากาศไปใส่นะ <laughs> มันไม่มีตัวละครไหนที่เอาของโยกไปใส่แล้วแบบได้พลังเยอะแบบนั้นอีกแล้วนะโอเคมาคุณตำรวจ มา นี่เอานี่ขี่กระล้างซีซี ก็อันนี้ โอเคแล้วก็อันนี้เอาเป็น อาวุธ แล้วก็อันนี้อ่ะพลังอยู่ที่175นะประมาณนี้175แต่ว่าไม่แน่ใจว่าปกผมทำ175หรือ174นะเพราะว่าปกผมทำตั้งแต่เมื่อวานผมมาสลับของอะไรแล้วแต่ว่าเมื่อวานน่าจะประมาณ174หรือ175ผมจำปกไม่ได้ก็มาตอนนี้1ดาวลุงนะก็ skill ลุงเนี่ยผมเอาไป regroup เหมือนเดิมเป็นค่อนข้างเป็น basic ก็คือเป็นเพิ่ม Attack HP แล้วก็ Speed แล้วก็ทางด้านของเลเวลอยู่ที่306นะพลังโจมตีอยู่ที่ 209,000 เลือด2,700,000 def 1,800 speed อยู่ที่ 1,600 กว่าๆนะแล้วก็ข้างในอันนี้ crit rate อยู่ที่ 25% Extra Damage อยู่ที่ 24% นะแล้วก็ ของสวมใส่ก็อย่างที่เห็นว่าโยกของอากาศามาเอาจริงเซตเนี่ยเกือบจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือตรงเนี้ยบวกได้198อยู่อีก ผมว่าอีกประมาณสัก 1-2 วันผมน่าจะดันนั้นเนี่ยเป็น200ได้เท่ากับว่าเราจะได้1เซตเราจะได้ perfect 100% 1เซตสำหรับทางด้านของอสูรนะจริงๆมันสามารถโยกไปให้ตัวอื่นได้อย่างพวกเกียวเมียอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้ส่วนทางด้านของลูน่านี่ใส่เป็นทางด้านของคีกับทางด้านของการล้าง CC นะอันนี้ก็เก็บไว้ให้ดาคิหรือว่าเกียวเมได้เหมือนกันก็พยายามหาช่วงนี้พยายามทำรูนแดงอยู่นะแต่ว่ามันทำค่อนข้างยากมากเลยนะส่วนอันนี้เป็นทางด้านของเจาะเกาะกับเมื่อตีติดคีมีโอกาสไล่โจมตีนะอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันแล้วอันนี้เป็นติด extra damage ด้วยแล้วก็ เคนโดก็ บ้านๆเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้วใส่เป็นแค่นี้พอก็ใส่เป็นทางด้านของ speed กับ combo นั่นเองนะอาวุธ EX อันนี้ไม่ได้ปลดนะส่วนอาวุธ Hollow ก็ใส่เป็นทางด้านของ Dark Trident นะเพิ่มพลังเพิ่มคีต้องบอกว่าเพิ่มคีประมาณนี้แล้วก็คอมมาก็5เม็ดแดงนี่ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดม่วงประมาณนี้เอาจริงอันเนี้ย ไออันกลางเนี่ยมันไม่มีสีทองเนาะมันมีแค่ม่วงเสร็จปุ๊บก็ไปแดงเลยอันเนี้ยหายากมากนะสีแดงเนี่ยผมผสมกุญแจกี่อันเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู อันเนี้ยผสมกี่อันแม่งไม่เคยได้อันทางขวา2อันนี้เลยผสมกี่อันเนี่ยได้มาเป็นแต่อันทางซ้าย3อันเนี่ยผมว่าผมผสมเนี่ยหลายสิบก้อนมากเลยนะเปิดจากกิจกรรมต่างๆนานาแม่งก็ไม่เคยจะได้เลยนะพี่ทูแก มันจะมีกิจกรรม ที่สามารถได้อันนี้ได้ที่ต้องเปิดจนถึงแบบชั้น11นะพี่ทูบอกว่า เนี่ย1เม็ดเนี่ย1เม็ดเนี่ยประมาณ 15,000เติมกับร้านนะเติมกับร้านประมาณ 15,000 ถ้าเติมเองก็ประมาณ 20,000 บวกๆต่อ1เม็ดนะ1เม็ดแค่1เม็ดไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยเหลือเนี่ยมันมีกิจกรรมที่สามารถเลือกได้อันไหนเลือก2อันเนี้ยได้อันไหนก็ได้ประมาณนั้นประมาณ 15,000 นะแล้วก็อันเนี้ยพี่ทูแกก็บอกว่าแกก็เคยสุ่มได้อยู่แต่ว่าทำไมผมไม่เคยสุ่มได้เลยวะพี่ <laughs> ผมสุ่มได้แต่อัน3ทางอันเนี่ยจนจะเต็มตัวตัวละครหมดแล้วเนี่ยแม่งก็ยังไม่ได้สักทีนะโอเคมา ทางด้านของ ตัวละครเดี๋ยวนะผมขออากาศะตัวเปล่าอะเอาอากาศะไปด้วยแล้วกัน แล้วก็อันนี้แล้วก็เอาดาคิไปแล้วกัน อ่ะที่มาเป็นประมาณนี้นะพลังอยู่ที่7ล้านแล้วกันก็ ดาคิเอามาช่วยแชร์ damage เฉยแล้วก็มี support 2ตัวแล้วก็อากาศะตัวเปล่าเอามารับ damage ประมาณนี้มา เราจะไปลองเหมือนเดิมนะ <laughs> คนที่เราจะลองเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่คนอ่ะเอาเป็นคุณนิก คุณบูมแล้วก็คุณท็อปมาร์ทมีอยู่แค่ประมาณนี้ที่เราจะไปลองนะ speed ค่อนข้างน้อยนะเกือบตัวสุดท้ายเลยอะ ตีไป ปั๊บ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 ติด stun โอ้โหติด stun ด้วยติด ติด stun ด้วยติดใบด้วย ยับ ปั๊บไม่ล้างซีซีเลย โอเคล้างไม่ใช่ล้างต้องบอกว่าจบ หมด turn มันเดี๋ยวรอตอน ulti แล้วกันถ้าผมจะไม่ผิดมิสซิริเหมือน skill หนึ่งจะ cooldown เร็วกว่าตัวอื่นนะ ตีตี ตีอยู่ฝั่งนั้นฟาด stun มาก่อนโอเคได้อยู่ อย่างน้อยมีตัวรับ damage ให้ มา let's go ulti ปาบก็ให้ skill เนสโกเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าตัวละครมันมา skill ก่อน turn เนาะด้วยความที่ skill ตัวละครของมันอ่ะถ้าเพื่อนเลือดต่ำกว่าโดนตีเลือดต่ำกว่า 50% มันจะ ออกมา skill ต่อเลย เดี๋ยวรออากาสะมิสซิริบ้าง เหมือนทีมคู่ต่อสู้มันจะตึงไปนะ มาอากาสะทัดไป ปาบไม่สะเทือนมาคุณตำรวจมิสซิริปาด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 3 ล้านกว่า เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่า skill มันโดนทุกตัวหรือเปล่านะ น่าจะโดนทุกตัวนะ ulti มิสซิริโดนทุกตัวส่วน skill หนึ่งเนี่ยตีตัวที่พลังโจมตีเยอะสุดเนาะ ถ้าจำไม่ผิด มา ระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ตีตีตี เอาจริงมิสซิริเนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างผมว่าใช้ได้ระยะยาวเหมือนกันไม่ได้ติดทีมหลักยาวนะแต่ว่าติดทีมรองยาวได้แต่ว่าเอาจริงอ่ะใครอยากทำเป็นทีมหลักอ่ะสามารถทำได้เหมือนกันนะเพราะว่า แทบจะทุกตัวละครเนี่ยถ้าเราปั้นสุดจริงๆอ่ะแม่งเก่งหมดเลยเว้ยทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกตัวธรรมดาอย่างเงี้ยพวกเลน damage พวกกียูร่างเสาหลักอะไรพวกเนี้ยอย่างที่ผมเคยทำให้ดูอ่ะมันแรงมากนะแล้วก็มีคนส่ง ของคลิปของพี่ทูเนาะช่องพี่ทูเนี่ยพี่ทูอีซี่แมนเนี่ย ก็เรนโงคุ damage เนี่ย ulti 6 ล้านเนาะอ่ะก็เนี่ยอันนั้นคือ4ดาวลุ้งทำสุดเนี่ย ulti 6 ล้านและอย่างของกียูเสาหลักในคลิปเมื่อวานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สุดมากแต่ว่า ulti ก็4 ล้าน 6กว่าๆเห็นไหมตัวธรรมดาแต่ว่าถ้าเราอัพเยอะอัพพอเนี่ยมันเก่งเหมือนกันหมด อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกัน อากาศะทุบไป ปั๊บปั๊บปั๊บติด stun อีกแก support ก็ติดยับเลย มาก็ให้ ทั้งติด stun ทั้งติดใบนี่ติดไม่หยุดเลย จะเอาไว้แนวหน้าก็โดนตีปกติอีก มาต่อยมาป้าเขาให้ล่วง Let's go ฮิว เหยียบหน้าฮิวมาทีนึง เกือบเต็มหลอด ปั๊บปั๊บปั๊บมิสซิริ แกๆ <laughs> ขอกดข้ามแล้วกันผมว่า <laughs> อากาศาตัวเปล่าเนี่ยน่าจะไม่ค่อย work อะไรเดี๋ยวนะ ขออนุญาตเอาอากาศาออกเอาดาคีแทนแล้วกันประมาณนี้แล้วก็ ตัวละครเอาไว้แบบนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่โดน skill ใบของกิยูด้วยนะอันนี้น่าจะ work กว่า เอาไว้ข้างหลังนี่โดนกิยูตลอดเลยนะ มาเอาใหม่เอาใหม่คุณนิก มาลองใหม่ซิ เอ้ยตัวละครหญิงล้วนเลยนี่ทีม มา อันนี้ ulti หมู่นะเมื่อกี้1,000,000นะ ไม่ใช่ ulti หมู่ skill 1หมู่1,000,000เดี๋ยวรอดูมิสริบ้าง1,000,000เท่ากับว่าเฉลี่ยตัวละ200,000กว่า220,000อ่ะ เฉลี่ยตัวละ220,000นะ เดี๋ยวรอดูมิสริ หิวมา ปั๊บมิสริ2ตัว2 ล้านตัวละล้านอ่ะ ดาคิ ulti หมู่เฉลี่ยตัวละ200,000กว่ามิสริ ulti โดน2ตัว เฉลี่ยตัวละ1 ล้าน แรงนะแรงเอาอยู่แรงเอาเรื่องอยู่นะ เฉลี่ยตัวละล้านนี้1 ล้านนี้ถ้าโดนอากาศาผมนี่1 ใน 4หลอดเลยนะ เลือดหายไป 25% เลยนะอากาศาผมเนี่ยอากาศาผมเลือด4 ล้านอ่ะถ้าโดนไปล้านหนึ่งนี่เจ็บอยู่นะ จุกๆเลย อ้าว ไอกียูไอเวน เหมือนคุณนิกจะเก่งเกินไปนะ มาเดี๋ยวลองคุณ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าคุณบอมหรือคุณบูมนะน่าจะเป็นบอมมากกว่านะ BOM บอมน่าจะบอมมากกว่า เพราะถ้าบูมมัน BOOM เนาะ ตีไป1,500,000 1,500,000ก็ประมาณเฉลี่ยตัวละ2,200,000ใช่ป่าวว่า2 ล้าน ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> เฉลี่ยประมาณตัวละ2เอ้ยไม่ใช่ตัวละ200,000กว่าเฉลี่ยตัวละ200,000กว่า มาปาดไป2,300,000ตัวละ1,100,000 1,150,000ประมาณนั้น กิยูถึงกับหายเลยนะแรงจัดมาก บอกแล้วมัน อยู่ที่ใจรักตัวละครซะมากกว่านะเพราะมีคนถามนะว่ามิสซิรี่เนี่ยปั้นยาวได้ไหมก็เนี่ยดูได้เลยนะปั้นยาวได้ไหมนะ ตีโคตรแรงนะ เดี๋ยวต้องรอคลิปทำตัวละครคู่กัน มุยมันชื่ออะไรนะ โทคิโทมุยจิโร่อ่ะเดี๋ยวรอเสาหลักวายุอ่ะ ไม่ใช่เสาหลักวายุดิเสาหลักหมอกไอ โทคิโทมันชื่ออะไรโทคิโทมุยจิโร่ใช่ไหมอ่ะกับทางด้านของมิสซิรินะ2ตัว combo กันเดี๋ยวเรามารอดูในคลิปหน้าๆเดี๋ยวรอทำมุย1ดาวลุ้งก่อน มามิสซิริ ulti มาเขาให้ ulti 4ตัว2,800,000 4ตัว2,800,000เฉลี่ยตัวเท่าไหร่วะ4ตัว2,800,000เดี๋ยวนะ เฉลี่ยตัวละ 700,000 นะ ก็ ulti เฉลี่ยตัวละ 700,000 แรงอยู่นะ ไม่ได้เบาๆนะ 700,000 นี่บางตัวโดนทีนี่หายไปแบบเป็นครึ่งหลอดอยู่นะ อันนี้ อยู่ที่9.4 ล้านนะ แล้วก็มิสซิลี่อยู่ที่7.2 ล้านนะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราลองอีกสักหนึ่งคนแล้วกัน คุณท็อป มาคนสุดท้าย มาดาคิ1.6 ล้าน ก็เฉลี่ยประมาณตัวละ300,000 กว่า คนนี้ดาคิเฉลี่ยตัวละ300,000 นะ เดี๋ยวรอดูทางด้านของมิสซิริบ้าง เอาจริงมันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันอาจจะมี buff มีอะไรพวกนี้ด้วย อ่ะ 1.1 ล้านกว่า2 ล้านเกือบ2.2 ล้านก็เฉลี่ยประมาณตัวละ1.1 ล้าน แล้วมันตีตัว damage เยอะสุดด้วยไง อันนี้คือดีมากเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการ ต่อตัว damage อีกฝั่งหนึ่ง หรือง่ายก็คือเป็นการฆ่า carry อีกฝั่งก่อนนั่นแหละ ประมาณนั้น มา ulti ป้าบ4ตัว3.3 ล้าน 4ตัว3.3 ล้าน ก็เฉลี่ยตัวไม่ถึงล้าน3.3 ล้าน มา3ตัว3ตัว2.8 ล้านก็ไม่ถึงล้านเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ถึงล้านก็เกือบ ก็ตัวละ 900,000เมื่อกี้มิสซี่ ulti โดน3ตัวเฉลี่ยตัวละ900,000 กว่าๆก็แรงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ มาต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวละครของ เขาเรียกว่า top เกมแล้วกัน ต้องบอกว่าเป็นตัวละครของ top เกมแล้วกัน เพราะว่ามันสามารถดูได้จากกิจกรรมอื่นๆอยู่มา rank อันนี้ อันเนี้ยจะเป็นจะว่าพลังเยอะไหมเนี่ย พลัง15ล้าน16ล้าน16ล้าน12ล้านของผม13ล้าน แต่ว่ามันมีเยอะกว่านั้น มา โจโจ้ VN นะ เนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเกม น่าจะเป็นต้องบอกว่าน่าไม่แน่ใจว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกมหรือเปล่านะ ก็เนี่ยพลังอยู่ที่23ล้าน แล้วก็นี้คุณไฮเปอร์คาบุโตะอยู่ที่22ล้านนะ ก็เยอะมากๆ เนี่ยถ้าใครอยากดูเป็นแนวทางเนี่ย พวกกิจกรรม overload อะไรพวกเนี้ยคุณสามารถมาดู rank ได้ อันแรกเนี่ยจะเป็นของสัปดาห์นี้ แล้วก็อีกอันนึงทางขวาเนี่ยจะเป็นของสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราสามารถมาดูของพวกนี้ได้เนี่ย เนี่ยเขาก็มีทางด้านของกรอบมีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามีโปรไฟล์ของทันจิโร่หรือเปล่านะ แต่ว่าผมว่าน่าจะมีนะ ระดับนี้คือเขาน่าจะ4ดาวลุงทุกตัวแหละ ดูจากสภาพนะ ก็อ่ะดูตัวละครเนี่ยทีมหลักเนี่ยอยู่ที่เกือบ14ล้านได้เนี่ย อันนี้คือทีมหลักที่ผมอยากทำแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเอากิยูเนี่ยอาจจะเอากิยูมาแทนทางด้านของ เอ็นมุเพราะว่าเอ็นมุเราปั้นไม่ไหวนะแต่ว่าทีมเขานี่ก็เป็นอสูร4ตัวผมว่าเขาทำอสูร5ตัวได้เลยทีมหลักอะผมว่าเขาน่าจะรอเป็นทางด้านของ เก็กโกะถ้าเก็กโกะมาผมว่าเขาน่าจะทำเป็นอสูรทีมอสูร5ตัวนะเนี้ยดูจากสภาพน่าจะใช่ด้วยมา อาคาสะพลังเกือบ3.2 ล้านนะของก็ค่อนข้างตึงมากแล้วก็ผมมาดูก่อนหน้านี้แล้วแหละก็ พวกเคนโดพวกรูนเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเหมือนกับที่ผมเคยบอกไปก็เนี่ยจะเป็นทางด้านของเพิ่มคีเพิ่ม extra damage อันนี้เป็นเพิ่มเจาะเกาะแล้วก็อันนี้เป็น combo แล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านของเพิ่ม speed ส่วนอีกอันนึงเนี่ย เมื่อโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาส 30% ที่จะได้รับ damage เบาลง 50% ประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันถือว่าเป็นอันที่ไว้ช่วยชีวิตเราจาก damage burst ได้อ่ะก็มี5จาก 6 อันละกันที่ผมเคยบอกไปอ่ะของอื่นมีประมาณนี้แล้วก็ เนซึโกะก็พลังอยู่ที่2.6 ล้านนะแม่งพลังเยอะกว่าอาคาสะผมอีกนะ ของเนี่ยก็ค่อนข้างตึงอยู่อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส 30% รับ damage เบาลงแล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของเคลียร์ไมล์แล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของ heal แรงขึ้นแล้วก็เป็นการสร้างโล่ให้กับทีมนะแล้วก็อีกอันนึงเป็นทางด้านของคี resist กับ combo คี resist ก็เอาจริงก็ดีอยู่นะไม่ได้ถึงขั้นแย่ที่สุดอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วก็อาวุธ hollow ใส่เป็นทางด้านของการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมประมาณนี้ก็นี้ก็ถือว่าเป็นบิวที่ค่อนข้างดีมากเหมือนกันมาแล้วก็ทางด้านของดาคิผมขาวอันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นตัว damage อันดับ3เลยแหละต้องบอกว่าเป็นตัว damage แทบจะอันดับ3เลยเพราะว่าพลังค่อนข้างน้อยมากแล้วก็เคนโดใส่เป็น combo กับ speed แล้วก็นี้ใส่เป็นทางด้านของคิอันทางซ้ายเนี่ยเมื่อตีเขาเรียกว่าเมื่อโจมตีแรงเกินกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีแรงเกิน 26% ของ HP นะมีโอกาส 40% stun ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็นี่เป็นเพิ่มคีแล้วก็อีกเม็ดนึงเนี่ยเป็นทางด้านของเนี่ยเมื่อโดนโจมตีก็มีโอกาสรับ damage เบาลงส่วนอีกอันนึงก็เป็นทางด้านของ taunt ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่าดาคีเนี่ย skill 1หรือว่าทั้ง skill 1ทั้ง ulti เนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ taunt เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันที่ดีมากกับตัวละครประเภทนี้ประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของดาคีร่างอสูรดาคีร่างผมดำนะนี่ก็ถือว่าเป็นอันที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็เคนโดใส่เป็นทางด้านของ Healing Down นะก็เป็นการตัดฮิวเวลาเคาน์เตอร์ก็มีโอกาสติดอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็อันเนี้ยผมว่า debuff accessory อันนี้ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าอันเนี้ยความแม่นยำ debuff เนี่ยมันเอามา combo กับพวก Healing Down ได้หรือเปล่าแต่ว่าดูจากที่เขาใส่อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะใช้ด้วยกันได้เวลาเราเคาน์เตอร์เนี่ยจากโอกาส 30% เนี่ยน่าจะเพิ่มอีก 11% เป็น 41% อันนี้คือในความคิดผมนะผมว่ามันน่าจะทำได้ไม่งั้นเขาไม่น่าจะใส่หรอกแล้วก็อันนี้ใส่เป็นทางด้านของเมื่อโจมตีมีโอกาสล้าง buff เนี่ยเมื่อโจมตีมีโอกาส 30% ล้าง buff ทั้งหมดของคู่ต่อสู้นะอันนี้ก็ดี ส่วนอันขวาเนี่ยเป็นทางด้านของ slow ก็เป็นการทำให้ศัตรู speed ลดลง อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ส่วนมากเนี่ยดาคิเนี่ยจากที่ดูเนี่ยเขาใส่เป็นทางด้านของเคาน์เตอร์หมดเลย Healing Down Counter Dispel อันนี้ก็ Dispersal อันนี้ก็ counter เหมือนกัน แล้วก็ slow ก็ counter เหมือนกันอ่ะส่วนอันนี้อีกอันนึง taunt ก็เคาน์เตอร์เหมือนกันนะ อันนี้คือดีมาก ส่วนอันทางขวาเนี่ยก็เพิ่มโอกาสหลบหลีก 14%แล้วก็ได้รับ damage จากคนที่ใส่ rune เจาะเกราะกับ rune strength ลดลงอีก 15%นะอันนี้ก็ถือว่าดีทำให้ตัวมันถึกขึ้นอ่ะประมาณนี้ ส่วนอาวุธ Hollow ก็ใส่เป็นทางด้านของพินก็เป็นการสร้างโล่ให้กับทั้งทีม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ทางด้านของเอ็นมูเนี่ย อันนี้น่าเป็นตัวละครแทบจะ damage หลักเหมือนกันนะ เพราะว่าของใส่เต็มมาก ก็เคนโดเนี่ยใส่เป็นทางด้านของคี17%แล้วก็เนี่ยเป็นคี damage 30 แล้วก็อันนี้ใส่เป็น speed กับ combo แล้วก็อันนี้ใส่เป็นทางด้านของเจาะเกราะกับเมื่อตีแรงเกินจะติด stun นะเนี่ย แต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ย อันเนี้ยไม่น่าจะต้องใส่นะ จากที่ดูคือถ้าพลังโจมตีอะไรมึงขนาดนี้นะมึงตีทีเดียวน่าจะตายไปเลยนะ stun ไม่น่าจะต้องใส่นะ น่าจะไปใส่ ผมว่าไปใส่ extra damage น่าจะดีกว่านะอันเนี้ยดูจากสภาพนี่คือตีทีเดียวได้น่าจะตายอยู่เลยนะ เออ ก็ส่วนอาวุธEX ก็ใส่ไปทางด้านของ hand blade ดาวกระจายประมาณนี้เนี่ย พวกเนี้ยเราสามารถมาดูเป็นต้นแบบได้เพื่อ ไปบิวให้กับตัวละครของเรานะ ส่วนตัวเนี่ย ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนมาก่อน ผมก็จะมาศึกษาจากอะไรเงี้ย ศึกษาจาก YouTube ของคนที่เขาเคยเล่นเซิร์ฟจีน หรือไม่ก็ของต่างชาติที่เป็น ID top เซิร์ฟอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือมันช่วยเราได้เยอะจริงๆนะ ในการบิวทีมบิวไอเทมของตัวเราเนี่ย อันเนี้ยคือดีมาก อ่ะ คลิปวันนี้มัวแต่ รีวิวมิสซิรี่แค่นิดเดียวเองมั้งที่เหลือมีแต่พูดไร้สาระนะ ก็ตัวละครมันก็มีประมาณนั้นแหละมิสซิรี่นะ ก็ถือว่าสามารถเล่นได้แหละ ไม่ได้อ่อนมาก ถ้าเรารัก ถ้าเราชอบตัวละครอ่ะเล่นได้เลย อ่ะ คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเหรียญราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเค ก็ ก่อนจากกันขอฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม